มัดรวมกระแสเด็ดช่อง 7 HD ตลอดปี 2567 คอนเทนต์สุดปังฮือฮาจัดเต็มทั้งละครกีฬาข่าวรายการ ปี 2567 ช่อง 7 HD เสิร์ฟหลากหลายคอนเทนต์ครองความนิยมเช่นเคย ละคร สุดปังขยายฐานดูย้อนหลังได้ทางสตรีมมิ่งบันเทิงชั้นนำคอนเทนต์ กีฬา สุดฮือฮาทั้งมวยฟุตบอลวอลเลย์บอล รายการข่าว รุกทั้งหน้าจอและออนไลน์รายการ เรียลิตี้ใหม่ๆ แรงร้อนฉ่าด้านอีเวนต์การประกวดไทย SUPERMODEL 2024 คืนเวทีอย่างสง่างามพร้อมเซอร์ไพรส์แฟนกีฬาเพลงจัดเพิ่มช่องทางการรับชมผ่าน PPV ในปีนี้ช่อง 7 HD ยังคงเดินหน้าสร้างผลงานคุณภาพออกมาให้ผู้ชมได้ติดตามความสนุกอย่างต่อเนื่อง โดยแต่ละคอนเทนต์ล้วนได้รับความนิยมและการต้อนรับอย่างอบอุ่น ละครขยายความปังเพิ่มช่องทางรับชม ปีนี้นอกจากช่อง 7 HD จะเสิร์ฟละครสดผ่านหน้าจอแล้วยังเป็นครั้งแรกที่เพิ่มช่องทางให้แฟนๆ ได้ฟินเต็มอิ่มดูย้อนหลังได้ทางสตรีมมิ่งบันเทิงชั้นนำ ประเดิมด้วยละครพีเรียดดราม่าฟอร์มยักษ์แห่งปี รอยรักรอยบาปการกลับมาของคุณหญิงระยะที่เวอร์ชั่นนี้ได้เจี๊ยบพิจิตรามารับบทสะกดคนดูได้ตั้งแต่วันแรกจนกระทั่งลาจอดูสดได้ทางช่อง 7 HD และรับชมย้อนหลังทาง Netflix ต่อด้วยละครดราม่าสเข้มเล่ร้ายเกมลวงการพบกันของสองนางเอกแถวหน้าทิสาวริธิสา และเปรี้ยวทัศนียาที่มาเชือดเฉือนกันอย่างดุเดือดที่กำลังออกอากาศทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา 20:30 น.และรับชมย้อนหลังทาง Netflix เช่นกันด้านละครโรแมนติกดราม่ากระแสแรงไฟน้ำค้างที่กำลังออกอากาศทุกวันจันทร์อังคารเวลา 20:30 น.ยูโรยศวรรษและมุกดานรินทร์รักธรรม หน้าที่ขับเคลื่อนความสุขให้แฟนๆ ได้ฟินเรียกเรตติ้งสนั่นจอรวมถึงละครเล่มยุราที่ออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดี เวลา 20:30 น.การฟาดฟันของสองนางเอกฮาน่าลีวิสและแอนนากลึกตรึงคนดูอยู่หมัด โดยทั้งสองเรื่องนี้สามารถชมย้อนหลังเวลา 22:30 น.ได้บนแอป iQIYI iQIYI และเว็บ iq.com ที่เดียวเท่านั้น และความสุขหน้าจอในปี 2567 ยังมีละครโรแมนติกแอคชั่นในรอยทรายที่ได้พระเอกมือเก่าไมค์ภัทรเดชมารับบทฝาแฝดประกบทิสาวริธิสาและสกายมาเรีย สร้างเสียงฮือฮาได้รับคำชื่นชมถ่ายภาพสวยแปลกใหม่อีกทั้งเนื้อเรื่องสนุกเข้มข้น ขณะที่ละครแอคชั่นมันสนั่นจอคนกล้าท้าชนเรื่องราวในวงการสีกากีมียูโร ยศวรรษประกบเจนนี่ชยิสรากระแสดีละครภูเขาเงาพยัคฆ์การจับคู่ครั้งแรกของภูมิเกียรติภูมิและพระพายรมิดาดีทั้งกระแสและเรตติ้งในปีนี้ช่อง 7 HD ยังแจ้งเกิดพระเอกนางเอกป้ายแดงและนักแสดงน้องใหม่น่าจับตาอีกเช่นเคยละครลูกผู้ชายไม้ตะพดที่แจ้งเกิดพระเอกป้ายแดงแทนบุรันรัตน์ละครดราม่าสูตรสำเร็จดุจเล่ดาวลวงเรียกกระแสแจ้งเกิดนางเอกน้องใหม่มิ้นท์ชิเศรษฐนันท์ด้านละครเรื่องรอยรักรอยบาปบทดราม่าส่งให้สองนักแสดงบิ๊กเอ็มสุเมธาและอ๋อมปัญชยาอยู่ในใจแฟนๆได้ไม่ยากรวมถึงละครสองทรนง แจ้งเกิดนักแสดงหน้าใหม่มันนี่กิจจำนงโดยทุกคนล้วนมาจากเวที 7HD New Star เรียกว่าก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงได้อย่างสง่างามยังมีความสุขที่แฟนๆชื่นชอบมายาวนานกับละครพื้นบ้านทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ ปี 2567 ส่งละครใหม่กุลาแสนสวย ลงจอที่มาแรงทั้งกระแสและเรตติ้ง ทั้งยังแจ้งเกิดให้กับนางเอกน้องใหม่ นาตาลีสติลลัตในบทสโหนน้อยและแอนมูนี่ ในบทกุลา เรียกได้ว่าปี 2567 นี้ช่อง 7HD ยังคงเติมเต็มความสุขด้านละครให้กับแฟนละครได้อย่างครบรส แนวยืนหนึ่งด้านคอนเทนต์กีฬา ทางด้านกีฬาช่อง 7 HD ได้รับความเชื่อมั่นและไว้วางใจในศักยภาพถ่ายทอดสดรายการกีฬายอดฮิตในระดับสากล กับการเป็นฮับด้านโปรดักชั่นถ่ายทอดสดรายการกีฬาที่ครบเครื่องอีกแห่งหลังจากได้รับโอกาสเป็นศูนย์อำนวยการถ่ายทอดสดมหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติโอลิมปิกเกม 2024 ที่ผ่านมารวมทั้งได้สร้างปรากฏการณ์สุดยอดแห่งสถานีกีฬากระหึ่มเมืองสร้างความสุขให้กองเชียร์ชาวไทยจากการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกอย่างต่อเนื่องและไม่พูดถึงไม่ได้กับการกลับมาได้รับความสำเร็จอย่างล้นหลามของการแข่งขันแชมป์กีฬา 7HD Champion Cup ทั้งจากการแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชนหญิงแชมป์กีฬา 7HD Champion Cup 2024 รวมถึงการสร้างปรากฏการณ์ เขย่าสนามฟุตบอลจนสั่นสะเทือนเสียงเชียร์ดังกึกก้องสนั่นโลกออนไลน์ของ การแข่งขันฟุตบอลนักเรียน 7 คนแชมป์กีฬา 7HD แชมเปี้ยนคัพ 2024 ครั้งที่ 20 นอกจากรอบชิงกองเชียร์จะมาแน่นสนามศุภชลาศัยกว่า 7,000 คนแล้วยังมีแฟนกีฬาติดตามเชียร์ผ่านการถ่ายทอดสดแรงทะลุจอ ส่งผลให้ไลฟ์ช่องทางออนไลน์มียอดชมรวมตลอดการแข่งขัน 56 ล้านวิวอีกทั้งเกิดกระแสคลิปไวรัลของนักกีฬารวมถึงคลิปสีสันขอบสนาม ได้รับความสนใจจนยอดวิวแต่ถึง 10 ล้านวิวส่วนแฟนหมัดมวยคึกคักกันสุดๆเพราะช่อง 7HD จัดให้แบบเต็มๆเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้วยกีฬามวยไทยให้กระหึ่มโลกสนับสนุนปลูกฝังให้คนไทยหันมาส่งเสริมสนับสนุนกีฬามวยไทยในรูปแบบต่างๆทั้งจากรายการมวยไทยเจ็ดสีรายการกีฬามวยไทยที่สนับสนุนการแข่งขันการออกอาวุธด้วยลีลาแม่ไม้มวยไทยที่หลากหลายที่ได้รับความนิยมอย่างสูง มาอย่างยาวนานและยังมีรายการวันลุมพินีรายการแข่งขันการชกมวยไทยที่มีมาตรฐานโปรดักชั่นระดับโลกซึ่งได้รับความนิยมกระแสตอบรับทั้งในประเทศและต่างประเทศร่วมกันทำให้มวยไทยศิลปะการต่อสู้ของไทยเป็นที่ยอมรับและโด่งดังไปทั่วโลกหลายแมตช์การแข่งขันคว้าเรตติ้งได้แรงสนั่นจอสุดๆรายการข่าวรุกหนักหน้าจอและออนไลน์ด้านรายการข่าวโดดเด่นในรอบปี 2567 ไม่หยุดเดินหน้ารุกรอบด้าน 360 องศาเข้าถึงทุกพื้นที่เสิร์ฟข้อมูลสาระข่าวสารอันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนทั้งทางหน้าจอพร้อมรุกพื้นที่แพลตฟอร์มออนไลน์ผ่าน CH7HD News ด้วยคอนเทนต์พิเศษทั้งสถิติคดีเปิดสวิตช์ทันข่าว ก้องล่องถิ่นเป็นต้น อีกทั้งยังทำหน้าที่ร่วมเป็นสื่อกลางให้ข้อมูล ร่วมบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยพิบัติและกิจกรรมเพื่อสาธารณประโยชน์ จากโครงการเจ็ดสีช่วยชาวบ้านอย่างต่อเนื่องกว่า 20 ปี ส่วนเปิดจอจ้อข่าวรายการเล่าข่าวแบบเข้าใจเข้าถึงชาวบ้านนำทีมโดยเอกชัยศรีวิชัยเสริมทัพด้วย 3 ผู้ประกาศสาวบีกมลาศ จอยจีรนันท์และปอยพานุรัตน์ได้กระแสปังเรตติ้งดีจนขยับมาเป็นรายการเล่าข่าวอันดับต้นๆในช่วงเช้าวันเสาร์อาทิตย์ รายการเรียลิตี้ใหม่ๆทำถึงเรียกกระแสสุดปัง ต้องบอกว่าปีนี้ช่อง 7 HD มีรายการใหม่ที่อินเทรนด์โดนใจแฟนหลากหลายรายการเริ่มกันที่บริษัทที่ทำถึงทุกครั้งการันตีจากชื่อของบริษัทเฮลิโคเนียเอชกรุ๊ปจำกัดภายใต้การบริหารของหนุ่มกิติกรเพ็ญโรจน์ปีนี้จัด 3 รายการใหม่สุดเลิศเรียกเสียงฮือฮากระแสร้อนฉ่าทุกรายการเริ่มตั้งแต่ต้นปีกับรายการ Hell's Kitchen Thailand Reality การแข่งขันทำอาหารในครัวจริงที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกที่ดราม่าร้อนระอุ ทุก EP ต่อด้วย The Spoon ช้อนทองคำ การแข่งขันรายการแรกและรายการเดียวของร้านสตรีทฟู้ดจากทั่วประเทศ และ The Restaurant War Thailand ศึกพ่อค้าซ่าแม่ค้าแซบรายการเรียลิตี้แข่งขันทำอาหารมิติใหม่ ที่จับเอาบรรดาพ่อค้าแม่ค้าสตรีทฟู้ดมาแข่งขันกันและที่ทำเอาหน้าจอช่อง 7 HD ร้อนทุกสัปดาห์และสะเทือนไปทุกแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียจึงแรงอินเทรนด์มีกระแสให้พูดถึงตลอด ต้องยกให้รายการเรียลิตี้ The Social Warrior สมรภูมิโซเชียล ผลงานการผลิตจากบริษัท Genius Media Creator จำกัดภายใต้การดูแลของซอนยาคูลิ่งและมะตูมเตชิน โดยได้4มาสเตอร์ตัวท็อปเจนี่เทียนโพสุวรรณ อ้ำอธิชาติ กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ และหนิงปณิตาที่ฝึกฝนทั้ง 16 WARRIOR แสดงความสามารถเฉพาะตัวกับสารพัดบททดสอบ จนได้แจ้งเกิดสุดยอดครีเอเตอร์คนแรกของไทย L ไทย SUPERMODEL 2024 comeback อย่างสมศักดิ์ศรี สมมงการรอคอยนานกว่า 4 ปีสำหรับการประกวดไทย SUPERMODEL 2024 ที่ช่อง 7 HD ผู้ถือลิขสิทธิ์การประกวดมาอย่างยาวนาน comeback กลับมาทั้งทีก็สร้างปรากฏการณ์ใหม่เปิดรับสมัครทั้งหญิงชายและครั้งแรกกับการเปิดโอกาสให้กับ trans women ซึ่งมีผู้สนใจเข้าประกวดเป็นจำนวนมาก เวทีนี้พร้อมส่งเสริมอาชีพนางแบบนายแบบของไทยสู่ระดับสากล ส่งเสริมและสร้างโอกาสในการก้าวสู่วงการแฟชั่นและวงการบันเทิง ปีนี้ได้แจ้งเกิดเอล่านีรชา สาวลูกครึ่งไทยอังกฤษคว้าตำแหน่งไทย SUPERMODEL 2024 และดีแลนเดโชชัยได้เป็นไทย SUPERMODEL Male 2024 คนแรกของเวทีโดยหลังจากลงจากเวทีทั้งคู่ได้รับโอกาสเดินแฟชั่นในงานใหญ่มากมาย อาทิ เอล่าร่วมเดินแบบแฟชั่นโชว์ประจำฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว 2024-2025 Woman in Art ของแบรนด์ SIRIVANNAVARI และเดินแฟชั่นโชว์แบรนด์ LA Boutique ในงาน L Fashion Week 2024 ดีแลนเดินแฟชั่นโชว์แบรนด์ YUNCHANNY ในงาน L Fashion Week 2024 เอล่าดีแลนรวมถึงผู้เข้าประกวดไทยซูเปอร์โมเดลหลายคนยังได้ร่วมเดินแฟชั่นโชว์ในงาน Honda Fashion T Week The Ultimate Runway Show กันนี้จากความสำเร็จของเวทีไทย SUPERMODEL 2024 ต่อยอดให้เกิดโปรเจกต์ TSM Management ภายใต้ช่อง 7 HD ประกอบด้วยหนุ่มหล่อสาวเท่และทรานส์คนเก่งในสังกัดนำโดยเอล่านีรชา ดีแลนเดโชชัย ซันก้องภพ กายกันตเมธ ชายสมชาย มาตินเจ วายุนิธิและทรานส์คนแรกดิวสุภกฤษเอลฮือฮาเพิ่มการรับชมกีฬาคอนเสิร์ตผ่าน PPV ในปีนี้ยังพิเศษสุดๆสำหรับผู้ที่ชื่นชอบชมคอนเสิร์ตและกีฬาด้วยการเพิ่มโปรเจกต์ใหม่สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ในรูปแบบ Pay Per View PPV Live ผ่าน Bugaboo.tv ประเดิมการชกไฟระดับโลกระหว่างซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าเจ้าของบัลลังก์ชาวไทยและผู้ท้าชิงซูเปอร์สตาร์เจ้าถิ่นทาเครุเซกาวะ ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างดีเยี่ยม อีกทั้งแฟนๆ ทุกคนที่รักและผูกพันกับ BNK48 รุ่นที่ 2 ก็ได้อิ่มเอมไปกับ BNK48 2N Generation Graduation Concert Last Season นอกจากนี้ยังมีงานแฟนมีต 2N Proxiversary Celebration Fan Meeting Between the Star ฉลองเดบิวต์ครบรอบ 2 ปี PROXIE และบันทึกความทรงจำร่วมกับปาเอย่านิพิชชาพิพิธเดชา ปาเอยา BNK48 สังกัดไออัมในปาเอยา Graduation Ceremony โดยทุกโปรเจกต์ล้วนได้รับการต้อนรับอย่างคึกคัก รุกตลาดแพลตฟอร์มร้านค้าออนไลน์ เรียกเสียงฮือฮากับการเพิ่มพื้นที่ธุรกิจใหม่กับการเปิดแพลตฟอร์มร้านค้าออนไลน์ Bugaboo Shop โดยสรรหาสินค้าคุณภาพในราคาพิเศษ ให้กับผู้ใช้แพลตฟอร์มของ Bugaboo.tv ทั้งสินค้า Exclusive ของทางช่อง 7 HD และของพรีเมียมจาก Bugaboo.tv และสินค้าอื่นๆของพาร์ทเนอร์ต่างๆ โดยมาร่วมช็อปสินค้าสุดพรีเมียมได้ทุกวันที่ช็อปออนไลน์ Bugaboo Shop TikTok Shop Bugaboo Shop และ Line OA Bugaboo Shop ทั้งหมดในปี 2567 นี้ช่อง 7 HD มีความตั้งใจผลิตส่งมอบความสุขเพื่อผู้ชมโดยแท้จริงซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีในทุกๆแพลตฟอร์มมาโดยตลอด และในปี 2568 ยังคงเดินหน้าสร้างสรรค์ผลงานดีๆ คอนเทนต์ใหม่ๆ ที่น่าสนใจสำหรับแฟนๆ ด้วยความมุ่งมั่นและจริงใจต่อไปจะมีอะไรบ้างต้องรอติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวต่างๆ ได้ทางช่อง 7 HD ดูทีวีกด 35 สดออนไลน์ Bugaboo.tv และช่องทางออนไลน์ Facebook IG X TikTok YouTube CH7HD เว็บไซต์